สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องเกษตรบ้านนอก Moxchannel มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งความงามของธรรมชาติ สิเป็นหม้องใดนั้นไปติดตามชมกันได้เลย ครับสำหรับที่พาพี่น้องมาเบิ่ง แม่น้ำสองสี ที่ไหลมาบรรจบพบกันนะครับ ระหว่างแม่น้ำโขงกับแม่น้ำงึม ตรงจุดวัด จอบเพชรนะครับ ซึ่งอยู่บ้าน หนองกุ้ง ตำบลกุดบง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายนะครับ ซึ่งมีแม่น้ำ ซึ่งตรงจุดนี้นะครับจะมี น้ำ งึมนะครับจากประเทศลาวนะครับไหลมาบรรจบ พ้อกันอยู่ ตรงบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับว่า แม่น้ำ ทั้งสองสายไหลพ้อกันแล้วสิเป็นจั่งใดนะครับ ความมหัศจรรย์นะครับของสายน้ำ ระหว่างแม่น้ำโขงกับแม่น้ำ งึมนะครับ ซึ่งไหลมาบรรจบพบกันอยู่ บ้านหนองกุ้ง ตำบลกุดบง อำเภอโพนพิสัยนะครับ ซึ่งจุดนี้ จะมีความแตกต่าง นะครับระหว่างน้ำสองสีนะครับ น้ำ โขงนะครับจะเป็นสีขาวขุ่นนะครับสีครีมนะครับ ส่วน แม่น้ำ งึม สีจะใส ซึ่งแม่น้ำงึมนี้นะครับไหลมาจากบ้านปากงึม ประเทศลาวนะครับ ซึ่งการไหลมาบรรจบ พบกันนี่ ให้เกิดความ สวยงามตามธรรมชาตินะครับก็คือสีทั้งสองสีเนี่ยจะเป็นสีที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน จุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่ บั้งไฟพญานาค ขึ้นเป็นประจำทุกปี ซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวนะครับมาติดตามชม เป็นประจำทุกปี ตรงปากแม่น้ำ งึมนะครับไหลลงแม่น้ำโขงนะครับอยู่บ้าน หนองกุ้ง ครับสำหรับคลิปนี้ขอได้รับความขอบคุณจากช่องเกษตรบ้านนอก Moxchannel ที่พี่น้องนะให้เกียรติติดตามชมพบกันใหม่ คลิปต่อไป สวัสดีครับ